ทุกชีวิตจะดับสูญหากไม่เปลี่ยนแปลง AI สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับผม กับผม zacknowbody ครับ เจอกันแบบนี้ฮะ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากเอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ แล้วก็การลงทุนต่างๆนะผ่านทาง Cryptotalk นะครับ แล้วก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆมาอัปเดตด้วยนะครับ ก็ ดูกันได้นะทางช่อง CKB Studio นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามกันได้โดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องนี้อย่างแน่นอนนะครับผม วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ AI มาฝากกันด้วยนะฮะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ครับ เตือนว่าทุกชีวิตบนโลกนะฮะอาจจะดับสูญนะถ้าหากว่ายังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการ AI นะครับ อาจจะเหมือนในหนังที่เราเคยเห็นนะฮะพูดถึงเรื่อง AI แล้วคนก็เริ่มกลัวกันในบางกลุ่มนะฮะผู้เชี่ยวชาญในด้านของปัญญาประดิษฐ์ครับกำลังออกคำเตือนที่อาจสร้างความหวาดกลัวให้ผู้คนเกี่ยวกับอนาคตของเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาและก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ เอลิเซอร์ ยูโคสกี้นะครับผู้บุกเบิกงานด้านวิจัย AI ที่เขียนขึ้นสำหรับนิตยสาร Time นะครับกล่าวว่าวิธีการและโครงสร้างที่ใช้ในปัจจุบันเพื่อพัฒนา AI ทำให้ มนุษยชาติเนี่ยตกอยู่ในอันตรายอย่างร้ายแรงนะครับยูคอฟสกี้ครับพูดถึงจดหมายเปิดผนึกจาก Future of Life Institute นะครับที่เรียกร้องให้หยุดการพัฒนา AI ชั่วคราว เขาบอกว่าเขาไม่ได้ลงนามในจดหมายเพราะเขาเชื่อว่ามันยังไม่เกิดอะไรที่มันร้ายแรงจนเกินไป เขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่านักวิจัยหลายคนที่หมกมุ่นอยู่กับประเด็นเหล่านี้รวมถึงตัวผมด้วยคาดว่าผลลัพธ์ที่ร้ายแรงที่เป็นไปได้มากที่สุดของการสร้าง AI ที่ฉลาดเหนือมนุษย์ก็คือทุกคนบนโลกจะต้องตายหมดจริงๆ หากมีใครสร้าง AI ที่ทรงพลังเกินไปภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันผมคาดว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์และสิ่งมีชีวิตทางชีววิทยาทั้งหมดบนโลกจะตายไม่นานหลังจากนั้น ว้าว ยูคอฟสกี้ครับกล่าวว่าด้วยความไม่รู้ของผู้คนนะว่าระบบ AI ที่มีตัวใหม่นะที่มีความทรงพลังและก็ตื่นรู้ในตัวเองนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งเพียงเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือแนะนำให้นักพัฒนาควรหยุดพัฒนา AI ในทันทีครับแล้วก็กำหนดวิธีการรับมือเพื่อปกป้องเทคโนโลยีและปกป้องชีวิตบนโลกนะครับ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ครับนักวิจัย ผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีมากกว่า 1,000 คน ซึ่งอีลอน มัสก์เองนะฮะก็อยู่ในโผดังกล่าวนี้เองเช่นกัน ก็ได้ลงนามในจดหมายเปิดผนึกครับเพื่อเรียกร้องให้หยุดการพัฒนา AI ชั่วคราวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เฮ้ย อีลอน มัสก์เขาออกมาพูดแต่แรกแล้วนะครับว่าให้หยุดพัฒนา AI 6 เดือนนะฮะมันไม่ใช่แค่เรื่องของ การ เขาเรียกอะไรอ่ะ กลัวจนเกินไป แต่มันเป็นเรื่องของการระมัดระวังมากกว่าฮะคุณจำเป็นนะที่จะต้องรู้ครับว่าถ้าเราพัฒนา AI ฉลาดมากไปกว่านี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เราต้องมี โปรแกรมบางอย่างไหมเพื่อปกป้องไม่ให้มันหันกลับมาทำลายมนุษย์ หรือทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลก ต้องมีโปรแกรมบางอย่างไหมที่จะทำให้มันไม่คิดที่จะ ฉลาดจนสามารถที่จะ สร้างโลกใหม่เองได้ โดยที่ไม่สนใจมนุษย์ผู้สร้างมันขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เราเคยดูในภาพยนตร์ แล้วเราก็กลัวกันว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริง และตอนนี้เรากำลังสร้างมันให้เกิดขึ้นจริงนะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้ เราอาจจะต้องหันกลับมาสู้กับกองทัพของหุ่นยนต์ AI ในอนาคตก็เป็นได้ ถ้ามันพัฒนาจนหุ่นยนต์สามารถที่จะโอ้โหแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ และก็รวดเร็วยิ่งกว่ามนุษย์นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ และมันกำลังเกิดขึ้นจริงในโลกของความเป็นจริงด้วย คุณคิดเห็นอย่างไรครับ เรื่องนี้เรื่องของ AI เรื่องของการพัฒนาจนมันเริ่มจะน่ากลัวมากขึ้นทุกวันนะ ขนาด ChatGPT 4 เนี่ยก็ถือว่าฉลาดล้ำแล้วนะฮะ ถ้ามีฉลาดกว่านี้อีกเนี่ยมนุษย์คง ไม่จำเป็นอีกต่อไปบนโลกใบนี้ในสายตาของ AI นี่เห็นไหมผมยังคิดอย่างนั้นได้เลยนะ ฉะนั้น AI มันก็คิดได้นะว่าเฮ้ยถ้ามนุษย์มันโง่ แล้วจะจำเป็นไปทำไม จะมีไว้ทำไมใช่ไหมฮะ นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวนะครับผมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาก็แล้วกันนะฮะอยากรู้ความเห็นของคุณเหมือนกันนะครับหรือส่งไปถามเพื่อนๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง เรามาลองพูดคุยกันครับในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ยังไงคุณสามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับด้วยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member นะเปย์รายเดือน หรือถ้าเกิดหาปุ่มจอยไม่เจอช่างมันไม่เป็นไร โอนมาเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็ได้ครับเศษๆของคุณก็ได้นะฮะ support ช่องนี้นิดนึงก็แล้วกันนะครับผมเลื่อนไปใต้คลิปนี้ฮะข้างล่างนี่ copy wallet address ผมให้ไว้นะครับ แล้วก็โอนมาได้เลยนะครับผม วันนี้คงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ